ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็รอคอยอะไรนะ
เดี๋ยว ก่อนจะไปเขามีฝากประกาศนิดหนึ่ง
ประกาศอะไรจ๊ะ
รถนะครับโตโยต้าสีขาวนะครับกไก่จอจาน4697อุทัยธานีนะครับไปขยับรถนิดนึงนะฮะเจ้าอาวาสจะเอาจักรยานออกนะครับ
ครับ ฮะ จักรยานคันนิดเดียวทำไมออกไม่ได้
ขวางอยู่นะฮะไปขยับให้หน่อยไปขยับให้หน่อยนะฮะกจ4697นะฮะอุทัยธานี
อ๋อ
ได้ครับได้ครับ
วันนี้ผมอยากรู้ว่าแฟนคลับรายการไม่หมดนี่มีไหมครับผม
มีไหมโอ้โห
โอ้โหเยอะมากนะ คือตั้งแต่ผมมาตอนเช้าแล้วก็มีแฟนคลับไม่หมดนี่เยอะมาก
ครับ เยอะ
แสดงว่าพี่น้องชาวชัยนาทนี่คือ รักในช่อง Workpoint 23
ไม่หมดหนี้ไม่ทองคำเนี่ยดู
มาทำความดูหมดนะ
ครับ ก็อย่างที่บอกนะฮะเดี๋ยวรอนะเดี๋ยวจะมีรวมด้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวค่อยทยอยกันมานะฮะให้พักเหนื่อยบ้างเดี๋ยวแม่จะเหนื่อยนะฮะ
ครับ ใช่ฮะ
นี่ขอบคุณมากนะฮะใครเอาเยเต้ไปขังให้แล้วขอบคุณมากมากนะ
อ๋อไม่ได้มีใครเอาไปขังฮะ
ให้ไปไหน
เมาครับหลับไปแล้ว
<laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวให้ น้องฟอร์มไปพักแป๊บหนึ่งนะจ๊ะเดี๋ยวออกมารวมกันนะครับน้องฟอร์มครับ
โอเคครับ ขอบคุณครับผมครับผมครับ
ปรบมือให้น้องฟอร์มหน่อยครับ แล้วอย่ารอช้านะฮะตอนนี้กำลังต่อเนื่องเครื่องกำลังติด ใครพร้อมที่จะพบกับลูกชายแห่งชาติแล้วขอเสียงหน่อยครับ คือน้อง เขาบอกว่าถ้าเสียงไม่ดังพอเขาบอกผมออกมาไม่ได้จริงเขาทำใจไม่ได้ใครอยากพบและฟังเสียงของน้อง ไรอันแล้วขอเสียงหน่อยครับ อย่ารอช้าครับพบกับเขาได้เลยครับลูกชายแห่งชาติไรอันกาจบัณฑิตครับ
เอาใหม่ทีนึงใหม่ที ใหม่ทีนึง ชุบชุบ ล่องเรือมารัก
ปรบมือครับ
สักคนรวยหรือจนให้ใจรักแน่ เจ็บยากนา และร้อยหลังแผล
เสียงมาเสียง
สอดสายตาแล
มาเยอะ
หาหญิงรักจริงหนึ่งนา ที่สมสารหารักบ้านไกล มีสาวใดให้ทานรักมา รูปไม่สวยไม่รวย สตา เชื่อเถิดนา ที่นี้รักเดียวใจเดียว น้ำคู่เรือ ยังคู่ป่า ดาวคู่ฟ้า ผาคู่เขาเขียว พี่เป็นกบ นอนกลุ้มแดดเดียว ไรผู้เกี่ยว กอดเรือเววา หนุ่มชาวเรือผิวเนื้อกลาง ลม คน ระทมระทมน้อย จอดท่าไหน สาวไม่นำพา วาสนา มีน้อยลอยไปตาม น้ำคู่เรือเสือยังคู่ป่า ดาวคู่ฟ้า ผาคู่ภูเขาเขียว พี่เป็นหนุ่ม นอนกลุ้มแดดเดียว ไร้ผู้เกี่ยว กอดเรือเววา หนุ่มชาวเรือผิวเนื้อกลาง ลม คน ระทมระทมน้อยนา จอดท่าไหน สาวไม่นำพา วาสนา มีน้อย ลอยไป ตามเรือ ขอบคุณครับขอบคุณครับนะฮะผลงานเพลงช้านะฮะ ล่องเรือหารัก